สองมือ ที่คอยประคองที่คอยปกป้องคุ้มภัย
สวัสดีครับเฮีย
อ่ะ เองเอาไปเท่านี้ก่อนนะ แล้วก็กลับไปดูแลลูกเมีย ได้ข่าวว่ากำลังจะคลอด
ขอบคุณครับเฮีย ผมลา
นี่คือแหวน คู่ปรองของชิมัง ลูกตะเหวง หลานยายแวว บ้านขายแหวน และนี่คือเต้
นี่ก็หลายครั้งหลายหนแล้วนะครับ ที่ลูกชายคุณมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อน ถ้ามีครั้งต่อไปเนี่ยผมคงคราวนี้ผมก็คงต้องทำทันบนไว้ก่อน แต่ถ้ามีคราวต่อไปเนี่ยผมก็คงจะ ต้องให้พักการเรียนนะครับ ไอ้หนูไปเอา เอกสารการทำทันบนมาสิ
นี่ค่ะคุณครู
ครับขอบคุณครับก็ฝากไปดูลูกลูกชายด้วยแล้วกันนะครับ
ก็ ก็ขอบคุณคุณครูเช่นกัน ที่ช่วยกันดูแล ขอบคุณเช่นกันไปแล้วค่ะ
ครับครับโชคดีครับ
เฮ้ยเต้
นี่น้ำเพื่อนคนสนิทลูกป้าเล็ก หลานยายแห้ง
วันนั้นทำอะไรดีเดียววะ
บอกเราแม่
ทำไมอะ เฮ้ยเรื่องเป็นไงมาไงอะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
จะต่อยกับไอ้เหวงอ่ะ
เป็นไงบ้างอะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยแล้วนี่เป็นไงบ้างเนี่ยเจ็บเปล่า
ไม่เจ็บ อ๋อ ไม่ได้คุณใคร
เต้
สวัสดีแม่
อ่ะน้ำสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงมั่ง
เฮ้ย เฮ้ยงั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีพ่อมารับแล้วอะ
โอเค อ่ะ
กลับบ้านดีนะน้ำ
ทำไมเต้ชอบไปมีเรื่องกับเขาอะลูกแม่บอกเขาแล้วว่าให้ลูกอดทน
ก็มาหาเรื่องผมก่อนนะแม่
อดกลั้นเป็นไหมอะฮะ อดกลั้นเป็นไหม
มันบอกว่าผม มันล้อผมว่าผมเป็นลูกไม่มีพ่อแล้วแม่ผมทำยังไงทำอย่างนี้มันล้อ
เหรอ อ้าวไม่มีพ่อได้ไงลูกอะมีพ่อไม่มีพ่อจะเกิดมาอย่างนี้ได้ไงดูพ่ออยู่บนฟ้านู่นเห็นไหมพ่อดูหนูอยู่แล้วถ้าหนูเป็นอย่างนี้พ่อก็เสียใจ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้แม่ทำยังไงอะถ้าลูกเป็นคนเกเรอะ
โอ้แม่ ผมไม่เกเรแล้ว
แม่มีลูกคนเดียวนะแม่เป็นทั้งแม่ทั้งพ่อได้
ครับ
โอเคไปกลับบ้านกัน
แม่
เตะ แม่ไม่สบายใจเลยอะ ลูกไปทะเลาะวิวาทกับเขาอะ แม่ขอร้องได้ไหมลูก ขอร้องลูกอย่า ก่อเรื่องวิวาทอีกได้ไหม
แล้วทำไมไม่เลิกกับแม่
ก็ให้มันเริ่มก่อนแล้วกัน ลูกอย่าไปเริ่มต้นก่อน
นี่ผมว่าเจ็บตัวฝ่ายเดียวอะดิ
แต่นี่มันเจ็บเยอะนะลูกลูกไปทำมันเยอะมากเลยอะ แต่ที่รู้ๆอะ แม่ไปทำทันบนเอาไว้ถ้าอีกครั้งเดียวลูกต้องออกจากโรงเรียนนะ ลูกจะไม่ได้เรียนหนังสือนะเขาไล่ออกเขาไล่ออกอ่ะ เต้ แม่ขอได้ไหม นะ
ครับแม่
อืมนึกว่าให้แม่ หนูเป็นเด็กดีของแม่นะลูกนะ
ครับ
เออเราจะได้มีอนาคตเรียนหนังสือ เราก็เรียนของเราไป นะ
ไม่เอาอะ เขินอะ
สองมือ ที่คอยประคองที่คอยปกป้องคุ้มภัย ตั้งแต่เราลืมตาก็อยู่ในความทรงจำตั้งแต่เรายังจำความไม่ได้ ไม่ว่าจะงอแง จะน่ารำคาญแต่ว่าเธอก็ยังยิ้ม
เต้พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
วันแม่
เราไม่ทำอะไรให้แม่เหรอ
เออไปเป็นเพื่อนซื้อพวงมาลัยให้แม่หน่อยดิ
เออไปดิ
ที่ตลาดนะ
เออแล้วไปไงอ่ะ
เดินไปไง น้องเราอยากร้อยเองอ่ะ เอาข้างในไหม สวัสดีครับมาซื้อพวงมาลัยอ่ะ แต่ผมขอเป็นร้อยเองได้ไหมอ่ะ
ได้เชิญตามสบาย
มือเราเองอ่ะ
เฮ้ยเต้นี่มา
เออเออ
อ้าวเต้กลับมาแล้วเหรอลูก เฮ้ย โอ้ หน้าไปโดนอะไรมาลูก เออ แม่ขอร้องไว้แล้วว่าอย่าไปทะเลาะกับเขาไง
ผมไม่ได้สู้เขาเลย ก็แม่บอกไม่ให้สู้อ่ะ
อ้าว ไม่ได้สู้แล้วไม่เจ็บมาอย่างนี้ล่ะ
ก็ปล่อยเขาต่อยอย่างเดียวไงแม่
โอ้ย นี่มันโง่หรือมันซื่อลูก
เออ
หอมจังเลย ซื้อมาเหรอลูก
ก็ที่ร้านอ่ะแม่ผมขอเขาทำเอง
โอ้
ฝีมือผมนะ
เนี่ยนะลูกชายแม่ทำเอง
เออ
โอ้ยภูมิใจมากเลย หอมด้วย
แม่ครับวันแม่ปีนี้แม่อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
สิ่งที่แม่ต้องการเนี่ยนะ คือลูกแม่เป็นคนดีไง ไม่รู้ดีหรือโง่เนี่ยเจ็บอย่างเงี้ย เออเป็นคนดีของแม่นะ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมด้วย อย่าทำให้สังคมเขาเดือดร้อนนะ
ครับแม่
กอดเบาๆและกล่อมให้นอนฝันดี
ขอเท่านี้ก่อนนะลูก
สี่สามสอง action
ที่คอยประคองที่คอยปกป้องคุ้มภัย
ต้น
ตั้งแต่เราลืมตาก็อยู่ในความทรงจำตั้งแต่เรายังจำ
Action
เฮ้ยวันนี้วันอะไรอ่ะ
ความไม่ได้
แม่
ไม่ว่าจะงอแง
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม Action
จะน่ารำคาญแต่ว่าเธอก็ยังยิ้มได้
วันแม่
เราทำอะไรให้แม่อ่ะ
ไม่เคยบ่นอะไร
ลืมว่ะ
แต่กลับกอด
ครับ
คิดไม่ออกอ่ะ
เบาๆและกล่อมให้นอนฝันดี จะขอ
Action
เฮ้ย
สมจริง
จะหัวเราะทำไม
อยู่ห่างกันเพียงไหนไม่เคยคิดเปลี่ยนใจ จะอยู่ไกลแค่ไหนไม่เคยคิดเปลี่ยนแปลง จะซื่อตรงในรัก รักเธอไม่เคลือบแคลงเสมอไป ก็เธอเป็นคนพิเศษกว่าใครจะมาพิเศษกว่าเธอคงไม่มีอีกแล้ว ไม่มีใครคนไหนเข้าใจเหมือนอย่างเธอ เฝ้าดูแลเสมอทุกทีที่เศร้าใจ ปลอบประโลมกล่อมขวัญฉันจนไม่หวั่นไหวในสิ่งใด ก็เธอเป็นคนพิเศษกว่าใครจะมาพิเศษกว่าเธอคงไม่มีอีกแล้วจะบูชาความรักที่เธอมีให้ฉัน จะกี่เดือนกี่วันหรือปีที่ผ่านไป จะจดจำรำลึกพระคุณอันยิ่งใหญ่ตลอดกาล ก็เธอเป็นคนพิเศษกว่าใครจะมาพิเศษกว่าเธอคงไม่มีอีกแล้ว นะคุณแม่ ผมรักแม่